สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ เด่นสิบหน่วยบนนะคะแบบสามตัวนะคะเทียบชนสองสูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เด่นนะคะบนนะคะ เทียบชนสองสูตรนะคะ สถิตินะคะสูตรที่หนึ่งนะคะหกสิบห้างวดนะคะ <coughs> งวดนี้เนี่ยเด่นที่ศูนย์สองห้านะคะออกสองสี่หกนะคะเข้ามานะคะที่หลักร้อย งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่หนึ่งสามหกนะคะ ผลรางวัลออกมาที่สามสองสี่นะคะเข้ามาที่สามหลักร้อย พออัดคลิปเยอะๆเนี่ยก็เสียงจะหายนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยแอดอัดคลิปไว้ทีเดียวเลยนะคะ เรามาดูสูตรกันนะคะ สูตรเราจะใช้หลักแสนสี่ครั้งหลักหมื่น หน่วยบนสี่ครั้งหน่วยล่างหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งสิบหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งและบวกค่าคงที่แปด ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะแปดบวกสี่เท่ากับสอง สองบวกหกเท่ากับแปด แปดบวกหกเท่ากับสี่ สี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกเจ็ดเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกหกเท่ากับสี่ สี่บวกแปดนะคะเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดนะคะเราจะได้นะคะ เด่นบนนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะสองสี่เจ็ด สถิตินะคะหกสิบห้างวดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรที่สองกันนะคะ สูตรที่สองก็หกสิบห้างวดเท่ากันนะคะ อันนี้เนี่ยก็มาสิบนะคะ เก้าหนึ่งสี่ออกสามเก้าสอง เด่นสองสี่เจ็ดออกสองสี่หกมาร้อยสิบนะคะงวดที่ผ่านมาเด่นเจ็ดเก้าสองออกสามสองสี่นะคะมาที่สิบนะคะ สูตรเราใช้หลักแสนหลักหมื่นร้อยบนสามครั้งสิบบนสองครั้งสิบล่างหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่สอง สองบวกสี่เท่ากับหกหกบวกเก้าเท่ากับห้าห้าบวกสี่เท่ากับเก้าเก้าบวกสองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกแปดเท่ากับห้าห้าบวกเจ็ดเท่ากับสองสองบวกหกเท่ากับแปดแปดบวกสองฮะ เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสองสองบวกสามนะ เท่ากับห้าเราจะได้นะคะเด่นบนนะคะ มาได้ทั้งร้อยสิบหน่วยในสูตรที่สองนะคะศูนย์สองห้า จริงๆสูตรเก่านะคะที่เคยลงนะคะก็ยังมีเดินอยู่นะคะถ้าเพื่อนชอบสูตรเก่าเนี่ย ก็น่าจะสถิติเท่าๆกันนี่แหละหกสิบ กว่างวดเหมือนกันเนี่ยนะคะ ลองไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะในงวดนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวชนนะคะ แอดยกตัวอย่างมาให้นะคะสี่งวดนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออกสามห้าสองนะคะในงวดนี้เนี่ยชนที่สามนะคะแล้วก็กันนะคะทำไมถึงต้องมีตัวกันนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ย ตัวชนไม่มานะคะเราก็เลยต้องมีตัวกันนะตัวกันก็มาจากตัวที่ไม่ชนนะคะแปดหนึ่งแปดหกศูนย์หนึ่งศูนย์หกนะคะมาจากคู่ชุดนะถ้าชนหนึ่งตัวเนี่ยตัวกันจะมีทั้งหมดสี่คู่ชุดนะคะโตนะถ้าชนสองตัวตัวกันจะมีทั้งหมดนะคะหนึ่งคู่ชุดโตนะออกมาที่สามห้าสองนะคะก็เข้ามานะคะที่ สามนะคะงวดนี้มาตัวชนนะคะงวดต่อมาชนสี่ตัวเอ่ยชนกัน สองสูตรชนกันสามตัวเลยนะได้ตัวเดียวกันฮะเก้าหนึ่งสี่นะคะแปลว่าจะต้องเป็นตัวเด่นนะคะเก้าหนึ่งสี่นะคะออกมาที่สามเก้าสองนะคะก็เข้ามานะคะที่เก้า งวดต่อมานะคะชนที่สองกันศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดห้าสี่ห้าเจ็ดฮะ ออกมาที่สองสี่หกนะคะก็เข้ามานะคะที่สอง เสร็จแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานะคะไม่ชนจับคู่นะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งสองสามเจ็ดสามเก้าสามสองหกเจ็ดหกเก้าหกสองในกรณีที่ไม่ชนแบบนี้นะคะจับคู่ชุดได้ทั้งหมดเก้าคู่ชุดโตนะคะออกมาที่สามสองสี่นะคะก็เข้ามานะคะ คู่ชุดนะคะสามสองค่ะ เรามาดูงวดนี้นะในงวดนี้เนี่ยเรามีตัวชนนะคะก็คือ สอง เพื่อนๆชอบไหมนะคะสองในงวดนี้นะคะ ลงเด่นไปหลายสูตรนะคะบางสูตรก็จะมีตัวเด่นนะคะที่ลงลงให้นะคะน่าจะมีที่ชนเด่นนะคะ อย่างคู่คี่เนี่ย ก็ชนเด่นที่ อ่าเดี๋ยวนะ คู่คี่น่าจะชนเด่นนะคะที่ศูนย์กับสองนะคู่คู่คี่ของเราเนาะ ชนเด่นที่ศูนย์กับสองนะคะฉะนั้นอันเนี้ยสองเนี่ยมาชนนะคะกับเด่นบนนะคะก็ ให้มองว่าสองมีโอกาสที่จะมาก่อนนะคะเป็นตัวเด่นหนึ่งตัวนะคะส่วนที่เป็นเด่นสิบหน่วยนะคะมีชนกันที่เก้านะอีกหนึ่งตัวนะคะฉะนั้นก็มีโอกาสนะที่จะอยู่ในชุดโต๊ดนะคะสองเก้านะคะแล้วก็จะมีนะคะเป็นเด่นนะคะร้อยหน่วยสูตรเก่าของเรานะคะชนกันที่แปดนะคะฉะนั้นก็มีโอกาสนะคะที่จะสามตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่นะคะในชุดเดียวกันก็คือมีสองมีเก้าแล้วก็มีแปดแบบนี้นะคะอยู่ในตัวเด่นนะคะหรือไม่นะคะถ้าเข้ามาทั้งทุกสูตรที่แอดเลือกมานะคะก็จะได้นะเป็นอ่า สามตัวบนแล้วนะคะหนึ่งคู่ชุดนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีสูตรใดสูตรหนึ่งนะคะหลุดนะคะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องเลือกเอานะคะที่เด่นๆชัดก็จะมีเด่นที่สองหนึ่งตัวแล้วนะคะเด่นที่เก้านะคะหนึ่งตัวแล้วนะคะแล้วก็เด่นที่แปดนะคะหนึ่งตัวนะคะสามตัวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆคิดว่าไม่น่าจะมาด้วยกันนะคะเพื่อนๆก็ต้องเลือกเอานะระหว่างสอง แปด เก้านะชอบตัวไหนในลักษณะแบบนี้นะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยแอดก็คาดเดามานะคะ <coughs> แล้วก็มาทำคลิปนะคะก็ชอบนะทั้งสามตัวนี้นะคะแล้วก็คิดว่านะคะมีโอกาสที่จะมาคู่กันได้นะคะแอดก็เลยนะ เลือกมานะคะแต่จะไปตรงกับกองสลากไหมเนี่ยต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนะเลือกนำไปเสี่ยงได้นะเรามาดูตัวกันนะในกรณีสองไม่มานะแอดให้เด่นไปที่สองไว้ก่อนนะแต่ก็ตัวกันเขียนไว้ก่อนนะตามสูตรนะสี่ศูนย์สี่ห้านะคะ แล้วก็เจ็ดศูนย์นะเจ็ดห้านะคะนี่คือตัวกันนะสี่คู่ชุดโตดนะคะ ชอบตัวไหนเลือกนำไปเสี่ยงฮะในงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะสำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ